ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับเอาคำขึ้นนี้นะครับแอดมีช็อตเด็ดๆให้นะครับ FC ทุกท่านครับสำหรับคืนนี้นะครับเนาะก็ คือหลังจากพิธีสวดพระพุทธมนต์เสร็จแล้วนะครับเนาะ บัดนี้นะครับก็มี ระดับ ปรมาจารย์ แนวทางนะครับหลาย องค์หลายท่านเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเบิ้งนะครับว่ามี องค์ใดแน่นะครับ ที่เพิ่นเคยให้ โชคให้ลาภถูกมาเพิ่นใน เฮ็ดได้สร้างตามวัดว่าล่ำเพิ่นจะมีองค์ใดแน่เข้าไปเบิ้งพร้อมๆกัน กับ FC ทุกท่านครับ เข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันนะครับ FC ทุกท่านครับ กับทางด้านนั้นเพิ่นก็กำลัง ปรึกษากันเรื่องแนวทางพอดีเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ก็มาในความมืดเนี่ยนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับเพราะว่าพลังแสงอาทิตย์ชำรุด เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ
เอาจันทีได้เก็บตำราด้วย
ครับบัดนี้ก็ เข้าไป กราบนมัสการหลวงปู่นะครับ ซึ่ง หลวงปู่เพิ่นออกมาพักผ่อนแล้วเนาะครับเนาะเอาบัดนี้ก็กราบนมัสการหลวงปู่นำกันนะครับ
เพราะว่าเพิ่น
FC ทุกท่านครับ กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เอาเพิ่น จะได้เมตตา
ครับโอ้ผมว่านั่นหลวงปู่ไปพักผ่อนแล้วบ่ว่ามัน สวดมนต์แล้วว่ามันพักผ่อนละ เกือบบ่ทันครับ ที่ไหนได้หลวงปู่เพิ่นคำนวณ แนวทางอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่า นิมิตนี่ ก็นิมิตดีอยู่ดิงวดนี้น่ะ
นั่นบ่ครับ
นิมิตนี่จังไดตินิมิตเห็นกระป๋อม
เอากระป๋อมกิ้งก่านี่บ่ครับ
กับ กระป๋อม กระป๋อมมันคือมีเกล็ดสีสีเหลี่ยมหยาบหยาบพุ่นเด้
อ๋อ ครับผม
ไปเอามาเอาเสียไปปล่อยวัดพุ่นเถาไว้ซั่นในนิมิต
ครับผม
กระป๋อมเจ็ดสีมันมีสีขากันเฮาตีเอาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่เจ็ดสีนี่ก็คิดว่ามันเจ็ดมาบัดนี้อาจารย์เพิ่นว่าเจ็ดบ่มาเฮาก็เลยบัดนี้เพิ่นได้ให้แปดจังนั้นหมดเอ้าแสดงว่าติบังไว้ตามนึงว่าว่าสิเนาะ
ครับผม
ก็เลยเอาแปด ก็เลยเอา ตอนนั้นมัน371มาวันนี้เอาเลยเอา183แต้มเดียวนะ
ครับผม
ครับที่ได้มานะ
สลับกันเบิ่งเนาะสลับกันเบิ่งแต่ยังมั่นใจมันชัดเลย
คันเจ็ดบ่มาก็แปดมาคันสิเป็นลักษณะนี้วันน่ะไป
ครับผม
อันนิมิตแต่เก่าอันเห็นนิมิตเห็น เดี่ยมยากๆปานนี้นี่ มันก็บ่น่าสิพลาดนะคันตามเฮาสันนิษฐานมานะตามนั้นเนาะ
โอ้กวาง
โอ้ตามที่
มันจะกวนดีว่ะ
หลวงปู่ปล่อยมาแต่ก่อนเนาะครับเนาะ
ดึงใบใหม่
ก็คือ
รัดหน้ารัดหลัง
จะมีตัวเขาเลยนะครับ
มือบาดมันแนวนิ้วก้อยมันได้ดึง
แน่นหนาดีเว้ยเดี๋ยวผม
นิ้วก้อยนี่มันธรรมดานิ้วก้อย
มันโอกาสที่บ่เคยนิมิตจังซี่เห็นโอ้ย
เล็บดีว่ะ ตาว่ะ
คันมีดดีมันจะสวยงามเลยครับ
อันกระปอม
ครับ
เฮาสิถือเป็นน้ำกระปอมหรือสิถือนำกิ้งก่า
จำนั่นล่ะโคตร ไม้ไว้
ก็เป็นแนวทางเนาะครับ
คันกิ้งก่ามันเป็นเก้าเด้แม่นบ่ล่ะ
เป็นแนวทาง
ครับผม
คันกระปอมมันเป็นแปดแม่นบ่
มันตัวเลขมันเป็นแนวทางนี่หยัง
เพราะว่าปอมนี่ปอเนาะครับเนาะอักษรปอเป็นแปดนะครับ
เอ อ
ว่ากันขี่กระป๋อมมันสิบ่ปลอมติ
อืม
มันสิบ่เป็นตัวปลอมมันสิเป็นตัวถือ
อืม
ปลอม
โอ้ยให้เป็นตัวถือนะครับ
อืม
ให้เป็นตัวถือครับ
แต่มันตัวใหญ่วันเถาะตัวใหญ่
ปอมครับ
ดึงแห้งเลยมันขาดได้กวน
โอ้ยเหลี่ยมยาบๆเนาะป๊าด
ปอมกับแปด
มีดมือ
ว่าซั่น
ปอมแปดปอมแปด
ดึงแห้งแล้วมันขาด
ครับสองเหรอครับ
อืม
อีสาน
ปอมเป็นแปดเออ
ห้องกระปอมเนาะครับปู่
อืม
กระปอมปอมก็คือแปด
อืม
83 83
ถ้าแบบ
แต่ที่จริงสัตว์พวกนี้มันมีสี่ขา
ภาคกลางก็คือกิ้งก่า
แต่ว่าผิดตัวหนึ่งที่ว่ามันหางมันนี่หดเข้าไปได้
ครับผม
หางกิ้งก่าตัวนี้หดเข้าไปบ่เห็นหางเลย มันลางเที่ยก็ยืดออกมาจังซี่นะ
โอ้บ่แท้ม
ครับผม
มันผิดตัวนี้
ันเป็นภาพลวงตาเฮาดีเนาะ
เออมันเป็นหยังคือหดได้หดเข้าไปก็เป็นมันก็เป็นหางกุ่นตัวเนาะ
ครับผม
คันสิเว้าไปตามลักษณะเด้ แต่ว่าเอ้ามันสิ จั่งใดเฮาก็พิจารณาเอาตามนั้นแหล้ว
ขี่กระป๋อมบางเที่ยบางเที่ยก็ยืดออกมา
อืม
ขี่กระป๋อมก็มีหางหนึ่งเนี่ยบัดนี้
อืมอืมอืม
มันหางหนึ่งมันยืดเข้ายืดออกมันบ่
เออว่าตัวหนึ่งอะหัวตัวหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
มันบ่มั่นใจ
ก็เลยจังว่าได้ว่าเอาเฮาก็ได้มาตีเอาจังว่า74ก็7471อะติว่าซั่นมันสี่ขาเลยเฮาก็ตี
อืม
โอ้สาเหตุที่หลวงปู่ตี471เนาะครับ
เออๆนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นมาให้อยู่นี่เพิ่นให้มันเป็น8ซะมัน
471
อืม
เพราะว่า ลงเขียนจั่งใดอันเขียนอันเลขอยากนอนได้มื้อนั้นเขียนเล่นกันนะว่าซั่น
อืม
บัดเขียนไปบัดนี้มาเบิ่งยามมื้อเช้าว่าจำปาว่าซั่นเอ้าจำปามันเป็น78นี่นี่ว่าซั่น
อืม
มาเขียนตัวหนังสือเขาบ่เคยเขียนจักเทื่อแหม เมื่อไปเขียนแม่นได้เป็นจำปาว่าซั่นมาเบิ่งยามมื้อเช้าโอ้ยลงเขียนแนวใดวะ
อืม
มันก็ได้เอา78เท่านั้นแหล้วเนาะบ่มีอื่นมันไกลแต่ว่าก็เท่านั้นแหล้วเนาะ
ครับผม โอ้ให้มาเขียนแต่จำปาปู่ก็เลยตีใส่ 78 นะครับ
เออเขียนไว้จำปาไปเบิ่งมาเบิ่งบัดมาตรวจเช็คเบิ่งยามมื้อเช้าเอ้ากูคือบ่ได้เขียนจักเทื่อจำปานี่ว่าซั่นมัน
อืม
เขียนไว้ใน ปกติคำมันสิแทนตัวเฮาเขียนไว้นั่นเฮาที่ว่า ร่องนะเฮาว่าสิเขียนร่องมันก็ไปบัดเป็นตัวหนังสือก็เป็นจำปาซั่นนี่
อืม จำไว้เนาะ
ตัวเด่นตัวรองนะบัดมาเบิ่งมันบ่มีตัวรองมีแต่
จำ
ผมจะออกไปนอนรถเด้อ
จำปาบัดนี้
ครับผม
หนาวผมหนาว
ตีเป็น 78หางเดียว
เดี๋ยวนี้บ่
เออผมบ่มีมุ้ง
ไปเลยเนาะครับเนาะสองตัว
นั่นล่ะ
ผู้ว่าก็บ่มีมุ้งคือกัน
ผมนอนในรถได้ผม
ผ้าห่มตุ้มบ่ได้เพียง
ผมไงผมไม่
สามตัวนี้หลวงปู่ตีออกมาเราได้ตัวใดเนี่ยครับผม
เอามายืนบ่
ผมออกมาสามผืน
สามตัวนี่คือ
มื้อสิไปบิณฑบาตไป
นะ
มื้อบิณฑบาตไปเรียน
471
บ่บินผมไม่ไป
ครับผม
กับ 371บัดนี้เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นมาให้
เออ
ผมจะทา
ตอนกำลังสิสวดมนต์อยู่หั่น
ผมใส่อยู่ที่เลย
อยู่รวมกัน
รอใส่เลย
มันเป็น 183
183นะครับ
บัดนี้มันเป็นตัวกลับกันบัดนี้ อันนี้มันเป็น71อันนี้มันเป็น1ผันมาหลักร้อยเพียบัดนี้ เอา
เอาอัน78 782นี่เลยครับหลวงปู่
782คือเอาเลขเอา2มา แทน3มานะ
โอ้ครับผม
เอาเลยมาเสริม78นี่เพราะว่ามันลักษณะ คือแล้วเขาเขียนไว้ว่า รอง2บัดนี้เขามา บัดมาเขียนหนังสือมันเป็น มันบ่เป็นรองมันเป็นจำปาแล้วก็2จังซี่นะของเขาเสีย 2มาใส่
ครับผมโอ้78ก็เลยเอา2มาเพิ่มอีก
เพราะว่า
เป็น3ตัวก็คือ782นะครับหลวงปู่
นั่นแหละ
สองตัวนี้มีตัวใดแน่ครับหลวงปู่มักตัวใดแน่ครับ
แต่มัก78ซั่นแล้วตัวมักอย่างเดียวคันมาหากันมัก1หา
มัก 78 มา5คือ15นะครับ
ถ้าฟังเบิ่งมือ
แล้วอันนั้นเนี่ยครับหลวงปู่บัดนี้ 14 24 นี่นะครับ
ถ้าฟังมือนี้นึงเลยก็บ่เชื่อ
14นี่เอากัน1หาซื่อๆ
โอ
อัน24 นี่เกี่ยวกับเสา
้
คือเอิ้นเกี่ยวกับพระองค์นั้นเพิ่นมาออกรถให้ รถเข็นปูนนี่2 คัน
ครับผม
นั่นก็รถ2ล้อ
โอ้ปู่ก็เลยตีใส่ 24
เหตุผลมันบัดเฮาจิตเฮาเกิดอยู่หันบัดนี้ จิตมันเป็นจังซี่มันหยังเนาะเกี่ยวกับรถคันนี้ว่าซั่นเราออกรถให้ รถเข็นปูนก็2ล้อก็2คันมันก็เป็น24นะก็เท่านั้น
อ๋อครับผม
ว่านะ มันเคยเป็นก็สิถิ่มบ่ได้เพราะว่าเวลาเฮ็ดจังซั่นมันเกี่ยวกับจิตเฮาจังได๋ซั่นนี่เฮาก็ย่างไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดให้นะ เฮ็ดทาสีอย่างดีพุ่นแล้วเราเฮ็ด
ครับผม
ของเก่าเราก็แต่งสิทนกว่าของใหม่ <laughs> เราเฮ็ด
ครับผมเอา สองตัวนี่ก็คือ14 15 24
อืม อืม
กับ82
อืม
กับ 78
ฟันเม็ดเดียว15
อาจารย์มัก 15เนาะ
ฟันไปเลย 15ฟันไปเลย15 เม็ดเดียว
อ๋อวงให้สองตัวเลยนะครับ 15กับ78นะครับ
15ฟันไปเลย เลขดังบ่ต้องซื้อแล้วเลขดังบ่ขาย
15 กับ 78 ส่วนตัวกันก็คือ14 24กับ82นะครับ
เลขมันดังแล้วเนี่ย
ส่วนสามตัว471
ดังตัวใดเขาก็อันตัวนั้น
183 782
ดังก็บ่ได้ ซื้อบ่ได้
371บัดนี้หลวงปู่เน้นอยู่ที่ใดครับสามตัวนี่ครับ
สามตัว
สามตัว
ก็ว่าพุ่นเน้นก็เน้นอยู่ที่71นี่แหละ
อ๋อ471นะครับ
เพราะว่า อันกระป๋อมนี่ละ แต่ว่า
นะครับ471นะครับผู้มักผู้ชอบอยู่ที่471กับ782นะครับ3ตัวตัวกันคือ183กับ371เนาะครับเนาะหลวงปู่
อืม
2ตัวผู้ก็เน้นอยู่ที่78กับ15นะครับตัวกันคือ14
ถือใจกันหลาย
24 82 นะครับ
หนึ่งหามันออกนี่เรียงรถเนาะ
เอา FC มักชอบบ่เนาะที่นี่ครับมักชอบกระจัดคัดกระพานนะครับเนาะ
บอกเพิ่นเนี่ย บอกเพิ่นเนี่ยแม่ว่าหลวงพ่อเรามาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ว่าไปในที่วัดไปก็ว่าไป
FC ทุกท่านครับ แต่ว่า หลวงปู่เพิ่น มาสวด
เรื่องพระพุทธมนต์
เจริญพระพุทธมนต์ในค่ำคืนนี้นะครับเพิ่นก็ได้มาพักอยู่ที่
สายเขมร
วัดพระอาจารย์สายเขมรเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลย ปรึกษากันเรื่องแนวทางนะครับเนาะแบ่งปันแนวทางกันนะครับ
ยืนเพื่อนกติ ถวายพระประธาน
ครับพรุ่งนี้ถวายพระประธานแล้ว หลวงปู่เพิ่นก็จะได้เดินทางกลับวัดเพิ่นนะครับเนาะ เอาสำหรับค่ำคืนนี้ก็ได้ตัวเลขแนวทางกับหลวงปู่แล้วนะครับสรุปกันออกมาแล้วนะครับของหลวงปู่ เน้นๆเลยนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับมักชอบจัดเลยนะครับ ของหลวงปู่เพิ่นมั่นใจคักนะครับในงวดนี้นะครับ เอามักชอบจัดเลยนะครับ เอา ทางช่องนะครับสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ
ให้เราลงตัด ให้อ่อน
เอา
เฮ้ย
สำหรับ
เป็นงานพันหง
ในค่าครั้งนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ หลวงปู่หลายๆนะครับหลวงปู่ที่แบ่งปันแนวทางให้ญาติให้โยมให้ FC เนาะครับเนาะหลวงปู่ครับ
อืม
ครับผมกราบนมัสการครับ